ตอนนี้พระสงฆ์ก็เดินทางนะฮะ พ้นเขตหมู่บ้านกกอกนะฮะออกมาจนถึง หน้าหมู่บ้านยูทูบเบอร์แล้วนะครับผมนะฮะ ก็มีพี่แอนนะครับตักบาตรเนาะนะฮะ พี่แอนแฟมิลี่นะฮะตักบาตรอยู่นะครับผมนะ อนุโมทนาสาธุร่วมกันนะครับ ตอนนี้พี่แอนกำลังใส่บาตรอยู่ตรงนู้นนะจุดแรกตรงหลังป้ายหมู่บ้านกกอกนะฮะ แล้วก็มีเฟื่องบุญชูนะฮะช่องพี่เฟื่องบุญชูชาแนลนะครับต่อมาก็กำลังตักบาตรอยู่นะครับผมนะ ลุงจิมพานิกกี้ไปเที่ยวมา แล้วก็มีน้องเคที่นะครับนาคราชแบรนด์นะครับมารอใส่บาตรนะครับ น้องเคที่หลายท่านก็รู้จักมานานแล้วนะครับเพราะมาบ้านลุงพล มาบ้านลุงพลเป็น10 ครั้งแล้วนะ มาตั้งแต่แรกๆนะครับผมนะ ก็เป็นเจ้าของแบรนด์นาคราชที่ขายผ้าคลุมไหล่นะครับ อนุโมทนาสาธุกับทุกท่านนะครับอย่าลืมกดไลค์ทั้งสองช่องเสือพาไปแล้วก็เสือพามานะครับ แล้วก็มีแม่หวังนะฮะแม่หวัง ร้านสิริหวังผ้าพื้นเมืองนะครับใส่บาตรต่อมานะครับผม ตาชานก็มาแล้วนะตาชาน อ๋อตาชานตื่นพูดผิดนะไม่ใช่ตาชานมาแล้ว <laughs> ตาชานตื่นนอนแล้วนะครับผมนะ แล้วก็มีคุณยายฮันนี่สีกกอกใส่บาตรนะครับ แม่หวังใส่บาตรป้าคำไซ หมวดฟื้นนะครับ
อายัญจะโข ทักขิณา ทินนา สังฆัมหิ สุปะติฏฐิตา ทีฆะรัตตัง หิตายะ สัทธาสัพเพ ปันนัง ปะติฆายะ สัพพะสังฆา โต ทีฆะรัตตัง ตาจะกาตา อุรารา ปาลัญจะ ภิกขุนามานุปะนิทัง ยังปะติตัง อะปะกาติ สัพพพุทธานุภาเวนะ สัพพธัมมานุภาเวนะ สัพพสังฆานุภาเวนะ สทาโสติภวันตุเต
สาธุสาธุ ขออนุโมทนาสาธุ ครับผม ขอบคุณมากนะครับ อย่าลืมนะครับ TP Skin นะครับ เบอร์โทร 0810502190 นะครับ 0810502190 ครับ TP Skin ครับผม
สวัสดีค่ะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะสาธุข้าพเจ้านางคำใสหาดาทำบุญครั้งนี้ ทำบุญตักบาตร ขอให้ส่วนหนึ่งก็ให้แม่ลันปู่ฝ้าย พ่อไข่ปู่ฝ้ายแล้วก็ครอบครัวของข้าพเจ้าด้วย สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายจงปกปักรักษา ชาวบ้านกกอกแล้วลุงพลป้าแตนยูทูบเบอร์ทุกคนนะคะ FC ทุกคนขอให้มีความสุขความเจริญด้วยกันด้วยเถิด สาธุสาธุ หนาวไหมตาชาน
จะหาเนี่ยดังไฟอยู่
โอ้ยมาดัง
หาแนวดังไฟ
ข่อยมีฟืนอยู่ข้างหลังนะแต่ว่าข่อยว่าเอา
ตาชาญบอกจะไปหาแนวดังไฟนะครับหนาว หนาวหนาวหนาวนะ เช้านี้ 14 องศาครับผม อากาศค่อนข้างหนาวเลยทีเดียวครับ ป้าคำใสพูดให้ถูกสิ กินมันติดเหงือก กินเผือกติดฟัน กินทั้งมันกินทั้งเหงือก <laughs>
กินเผือกกินมัน
เฮ้ยไม่ใช่
กินเผือกกินมันติดทั้งฟันติดทั้งเหงือก
ไม่ใช่ ไม่ใช่
กินเผือกกินมัน
กินมันติดเหงือกกินเผือกติดฟัน กินทั้งมันกินทั้งเผือกติดทั้งเหงือกติดทั้งฟัน
กินอะไรนะกินมันติดเผือก
โอ้ย ไม่ใช่ กินมันติดเหงือก
กินมันติดเหงือกตีนเผือกติดฟันกินทั้งมันกินทั้ง
กินเผือกติดฟัน กินทั้งเผือก
เผือก
ติดทั้งเหงือกติดทั้งฟัน
ติดทั้งเหงือกติดทั้งฟัน
ไม่ใช่ เออ เอาใหม่เอาเร็วๆเอาเร็วๆอีกรอบหนึ่งอีกรอบหนึ่ง
กินมันกินเผือกติดทั้งเผือกติดทั้งมัน
ไม่ใช่เริ่มต้นก็ผิดอีกแล้ว
โอ้
โอ้ย
ทำไมอลังการอย่างนี้
อ่ะทุกคนนะหนาวแล้วก็มานั่งผิงไฟกันนะครับผมนะฮะ
เสือ ไปหลังบ้านแม่ไปหอบมาเลย แม่พิงไว้แล้วนี่หลังบ้านนะแม่ตัดตัดตัดแล้วก็พิงไว้
เอาเหรอ
เออหลังบ้านไปเอามาให้ตา
โอ้โห ฟืนของเรานะครับ ยาว2 เมตรเลยทีเดียว
อย่าเอาไปทางนั้นลูกเห็นไหมมันไหม้แล้วครับเราเสียหาย
ไม่ผ้าเลยบอกมันนั้น บอก
ใช่
โอ้
เออเราพลาดไปอย่างนั้นลูกเออนี่แหละ เอาครึ่งหนึ่งตา เนาะเอา ให้มันครึ่งหนึ่งลูก
เอาเดียวป่ะ
ใส่เลยเสือ
อันนี้ไว้กลางคืน
ไม่ใช่แม่ไปหาใหม่
ค่อยไปหาใหม่
เออเอาใส่เลยลูก
ตามใจคนหาแล้วกัน
ตามใจคนหา
ตามใจคนหา นะ ต้องเรียกอะไรต้องนั่งผิงไฟนะเพิ่มความอบอุ่นให้กับร่างกายนั่นเองครับผมนะเพราะอากาศมันหนาวนะครับ
คลิปนี้ก็จบลงแค่นี้นะคะฝากกดไลค์กดแชร์ค่ะฝากกดกระดิ่ง
อ้าว
แล้วก็ฝากดูโฆษณาด้วยนะคะ
ใกล้คลิปจบแล้ว
ฝากดูคลิปย้อนหลังด้วย ฝากช่องหมวดปืนด้วยขอบคุณค่ะ
พี่นิกทำอะไร พี่นิกอยากผิงไฟด้วยไหม
อุ้ยกินหรอก เสือดูอันนี้ให้พ่อหน่อยเด้อว่า อะไรเนาะ
มาผิงไฟคลายหนาวกันนะครับผมหนาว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 นะฮะ
ลง
หนาวกาย ก็ต้องผิงไฟแต่ถ้าหนาวใจ จะทำอย่างไร ก็ต้องให้เสือพาไป
จริงจัง มาทำบุญตักบาตรวันพุธนะคะ
นั่นช่องใหญ่จะลงคลิปอีกแล้ว
จ้ะจะลงคลิปแล้วได้หนึ่งคลิปเลย
ตาได้คลิปไปยัง เช้านี้ยังไม่ได้ถ่าย
ต้องป้าคำใสกกอก
นั่น มีการใส่ป้าคำใสกกอกด้วย
โอ้ยใส่มันก็ไม่ขึ้นเดี๋ยวจะพิมพ์เอาเลย
สวัสดีทุกท่านนะครับผมนะสวัสดียามเช้าค่ะเสือสวัสดีครับสวัสดีทุกท่านครับ
มันทำไมยากแค่วะ
คนเก็บฟืน
นี่
<laughs> อยากจะได้มันอยากจะได้เผือกนะฮะมา
หน้าใส
ไม่เห็น
เผาบ้างเนาะ ต้องไปหาซื้อที่เตางอยแล้วมั้ง
เอาข้าวล่างมา ข้าวล่างมา เอาข้าวล่าง
พี่นิกอยากผิงไฟไหมพี่นิก
อ้าวข้าวล่างเลย
ฮะ อยากผิงไฟกับเขาไหม
เอ๊ะทำไมเขาไม่กินแหนมเลยอ่ะพ่อ เขาไม่กินแหนมเหรอ
มาผิงไฟอ้าวมาไม่ได้โดนล่าม โดนล่ามนะ
โอ้ยไม่พากันกินเลยหนูไปกินอยู่คาราบาวอยู่
ลมหนาวพัดมาอีกแล้ว หนาวแล้วหนาวแล้ว FC จ๋าอ้าว
หนาวไหมจ๊ะคนดี
นั่งรออะไร
หนาวไหมหนาวไหมคนดี นอนคนเดียวมันหนาว หนาวหัวใจอาวรณ์
อ้าวลุงจิมร้องเพลง
โอ้ย
ติดเหลืองเลยพ่อ
เข้าหมดแล้ว
ลุงจิมตื่นตอนไหน
ติดเหลืองเลย
อะไร
ฮะ
อะไรติดเหลือง
ติดเหลืองสิร้องเพลง
ใช่
เพราะเหรอเพราะเหมือนต้นฉบับก็เลยติดเหลือง
มันเพี้ยนเลย
ต้องร้องเพี้ยนเพี้ยน
ร้องเพลงมันติดเหลือง
หมด
เออ เอาไงอ่ะ
ลุงจิมเหมือนอยู่เมืองนอกเลยนะทุกคนโอ้โห
ร้องจบไม่ได้ ร้อง ท่อนๆกลางๆได้อยู่
เอาเลยพ่อ
ไม่ร้อง
โอ้ไม่ร้อง
ไม่ร้อง
ใส่วาสีบอถิ่มกา
อ้า
น
ว
ลุงจิมเหมือนอยู่เมืองนอกเลยนะมีหมวกนะมีเสื้อ
อ้าว ยืนหันหลังเลย
ขน มีเสื้อขนเป็ด
จะหลับตาลงไปได้อย่างไร
เมื่อใจมันเจ็บ
หัวใจมันเจ็บ
ไอ้หนุ่มกรุงเทพจะมาแย่งแฟน
กรุงเทพมันมาแย่งแฟน พรุ่งนี้ฉันมาเศรษฐี
เพลงที่ตาร้องเมื่อคืนน่ะเพลงอะไรนะ
ดีเนื้อนะ
วันใดขาดฉันแล้วเธอจะรู้สึก
จับ แต่ สีเจ้ากลอย
<laughs>
แพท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 
ไปเลย
เปรียบเธอเพชรงามน้ำหนึ่ง หวาน
ไม่ชอบเป็นเด็ก
ปานน้ำผึ้งเดือนห้า
ตัวการ์ตูนตัวหนึ่ง ไม่รู้ใครเกิดทันไหม ตัวการ์ตูนตัวหนึ่งมันจะเรียกว่า มนุษย์สายรุ้งอ่ะพ่อ จำได้ไหม ที่มันจะปิดผ้าแบบนี้แหละแล้วมันก็ยกมือขึ้นสองข้าง มนุษย์สายรุ้ง
มนุษย์สายรุ้ง
ใครเกิดทัน
ได้
มนุษย์สายรุ้ง
ช่องเสือพาไปจะลงไลฟ์ก่อนนะครับนะ 700 ไลค์แล้วนะครับผมนะขอบคุณคร
จะลงจากสบายนะเพราะว่า ไปัต่อไม่ได้แล้ว
บนะฝากดูคลิปให้ด้วยนะครับฝากรับชมคลิปดูโฆษณาให้ด้วยนะครับ
ปล่อย